ในปัจจุบันเนี่ยตัว Edge AI ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานด้าน Computer Vision AI Vision ที่เราได้มีการเอาตัว AI เนี่ยมาประมวลผลภาพหรือว่าวิดีโอที่เราส่งเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยออกมาสั่งการเครื่องจักรหรือว่าออกมา Record อะไรก็แล้วแต่นะครับตามที่เราได้โปรแกรมไว้ ซึ่งในระบบลักษณะนั้นเนี่ยครับก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ก็คือส่วนของตัวกล้อง แล้วก็ตัวหน่วยประมวลผลนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยกล้องเนี่ยก็จะติดตั้งอยู่อีกที่หนึ่งตัวหน่วยประมวลผลเนี่ยก็จะติดตั้งอยู่อีกที่หนึ่งเราก็จะทำการเชื่อมต่อระหว่างกล้องกับหน่วยประมวลผลนะครับอาจจะเป็นการส่งภาพผ่านทางสายเคเบิลที่เป็นสายเฉพาะ หรือว่าจะเป็นการส่งภาพผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตนะครับส่งภาพมาให้หน่วยประมวลผลเนี่ยทำการประมวลผลภาพอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งผลลัพธ์กลับไปที่ปลายทางนะครับสำหรับการควบคุมเครื่องจักรหรือว่า record บันทึกข้อมูลอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งในระบบลักษณะนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีอุปกรณ์ในระบบเนี่ยมากนะครับก็คือฝั่งของกล้องแล้วก็ฝั่งของหน่วยประมวลผล ซึ่งในบางครั้งเนี่ยการที่เราจะเตรียมระบบหรือว่าสร้างระบบแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะต้องใช้ทรัพยากรเวลาแล้วก็เงินมากนะครับเพราะว่ามีอุปกรณ์หลายส่วน และผู้ใช้งานเนี่ยก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในระบบลักษณะนี้ด้วย ในการที่จะใช้งาน และก็บำรุงรักษาระบบนี้ให้มีประสิทธิภาพนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะดีกว่าไหมครับถ้าจะมีอุปกรณ์ Edge AI สักตัวหนึ่งสำหรับงานด้าน Computer Vision หรือว่า AI Vision โดยเฉพาะที่สามารถติดตั้งใช้งานได้ง่ายเรียนรู้การใช้งานได้เร็ว ไม่เปลืองทรัพยากรเงิน เวลา ในการที่เราจะมาเรียนรู้ใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้ ในคลิปนี้ผมขอนำเสนอทุกคนรู้จักกับ reCamera สินค้าชิ้นใหม่จากทาง Seeed Studio ซึ่งเป็นกล้อง Edge AI Camera ที่พร้อมใช้งานได้ทันที เรามาทำความรู้จักกับสินค้าตัวนี้กันเลยครับ แล้วตัว reCamera มันคืออะไรล่ะครับ ตัว reCamera เนี่ยเป็นกล้อง AI ที่ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ถ่ายภาพเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ตัวมันเนี่ยเป็นกล้องที่มีหน่วยประมวลผลในตัวนะครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงมากพอที่จะรันตัวโมเดล AI เองได้ ไม่ว่าจะเป็นตัว YOLO จาก Ultralytics นะครับ หรือว่า TensorFlow หรือว่าจะเป็น PyTorch เนี่ย ตัวมันสามารถทำงานได้แบบ standalone เลย โดยไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับในการที่จะใช้งานมัน ขนาดเล็กกระทัดรัด โดยมีขนาดเพียงแค่ สี่สิบคูณสี่สิบคูณสามสิบหกจุดห้ามิลลิเมตรเท่านั้น ทำให้การเอาไปติดตั้งในพื้นที่ต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ง่ายมากครับ มีเครื่องมือสำหรับการพัฒนาแบบ Open Source ให้ได้ใช้งานนะครับ ซึ่งผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเขียนโปรแกรมปรับแต่งการทำงานของตัวกล้องได้เลย ตัว reCamera เนี่ยเลือกใช้หน่วยประมวลผล RISC-V สำหรับการประมวลผลงานด้าน AI ต่างๆนะครับ ซึ่งให้พลังการประมวลผลด้าน AI สูงสุดถึงหนึ่ง TOPS เลยทีเดียว รองรับการบันทึกวิดีโอแบบ Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ FPS พร้อมทั้งยังมีแฟลชหน้ากล้องนะครับที่สามารถเปิดการใช้งานได้ ซึ่งหน่วยบันทึกข้อมูลของมันเนี่ยเป็น eMMC ขนาดแปดกิกะไบต์ แล้วก็จะมีรุ่นอื่นที่เป็น หกสิบสี่กิกะไบต์ด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้า eMMC ไม่พอเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถติดตั้งตัว microSD card เข้าไปในตัวกล้องได้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากงานด้านภาพแล้วนะครับ ตัว reCamera เนี่ยก็ไม่ทิ้งงานด้านเสียงด้วย ตัวมันเนี่ยมาพร้อมกับตัวไมโครโฟนที่หน้ากล้องนะครับ แล้วก็ลำโพงที่มีอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งถ้าโปรเจกต์ของเพื่อนๆเนี่ยมีการใช้งานด้านเสียงด้วย ก็สามารถจบการได้ตัวเดียวด้วย reCamera ได้เลยครับ ตัว reCamera เนี่ยทำงานด้วยระบบปฏิบัติการ Linux นะครับทำให้เวลาเราโปรแกรมการใช้งานเนี่ยก็เหมือนเราโปรแกรมคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลย ซึ่งการใช้งานตัวมันเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยครับ เพียงแค่ใช้สาย ยู เอส บี-C เส้นเดียวในการจ่ายไฟหรือว่าเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ตัวมันก็ออนไลน์พร้อมใช้งานแล้วครับ โดยเราสามารถเข้าถึงตัวมันผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ด้วย ไอ พี address ที่ได้จากตัวกล้องนี้ครับ ซึ่งถ้าเราเอามาต่อกับระบบเครือข่ายภายในโรงงานหรือว่าภายในบ้านนะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อผ่านทาง Wi-Fi สำหรับรุ่นที่มี Wi-Fi นะครับ หรือว่าเชื่อมต่อผ่านทางสายแลนได้ครับ ตัวกล้องนี้เนี่ยเป็นการดีไซน์แบบ modular นะครับ ด้านในจะแบ่งออกเป็นส่วนๆทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์กล้องได้ด้วยนะครับ จากปกติที่เป็นเซ็นเซอร์กล้องทั่วไปเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นแบบเซ็นเซอร์กล้องแบบ Night Vision เซ็นเซอร์กล้องแบบ Thermal ตัวจับอุณหภูมิ หรือว่าเป็นเซ็นเซอร์กล้องแบบ Global Shutter ที่ใช้ในการจับภาพความเร็วสูงก็สามารถทำได้ครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยตัวกล้องเนี่ยก็มาพร้อมกับตัว Heat Sink ด้านข้างนะครับทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเวลาเอาไปติดตั้งใช้งานที่หน้างานจริงเลยครับ ที่ด้านใต้ของตัวกล้องเนี่ยก็จะมีสกรูเมาส์นะครับเป็นขนาดเดียวกับตัวกล้องก็คือ หนึ่งส่วนสี่ นิ้ว สามารถเอาไปเมาส์ติดตั้งใช้งานกับตัวขาตั้งกล้อง หรือว่าเมาส์ที่มีการติดตั้งใช้งานตัวกล้องรูปแบบอื่นไว้เนี่ยสามารถทำได้เลยครับ สำหรับการโปรแกรมตัว reCamera เนี่ยจะทำยังไงได้บ้าง เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับสำหรับ reCamera เนี่ยมี สอง วิธีในการโปรแกรมตัวมันนะครับ รูปแบบแรก ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเขียนโค้ดไม่เป็น แล้วก็ไม่อยากเสียเวลาไปเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้งานตัว Node-RED ซึ่งมีติดตั้งใช้งานอยู่บนตัว reCamera อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือในการพัฒนา Automation แบบ Low Code นะครับ เพียงลากวางบล็อกที่ต้องการให้ตัวกล้องได้ทำงานให้เรียบร้อยนะครับ สร้างเป็น flow ขึ้นมาแล้วกด deploy ตัวกล้องก็จะพร้อมทำงานได้ทันทีครับ หรือว่ากรณีที่เพื่อนๆเนี่ยเขียนโปรแกรมเป็น เพื่อนๆก็สามารถรันตัวไฟล์ compile จากภาษา C หรือว่าภาษา Rust บนตัวกล้องนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเขียนด้วย Python หรือว่า Node.js บนตัวกล้องนี้เลยเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าเราจะเอาตัว reCamera เนี่ยมาทำโปรเจกต์ยังไงได้บ้าง แต่เราลองมาทำโปรเจกต์ง่ายๆกันนะครับ สมมุติว่าเราจะมาทำโปรเจกต์นับจำนวนสินค้าในภาพนะครับ โดยเมื่อจำนวนสินค้าในภาพเนี่ยครบตามจำนวนที่เราต้องการเนี่ยก็ไปสั่งการตัว พี แอล ซี ให้ทำงานนะครับ จากโจทย์ที่เราได้มานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะไปดูว่าตัวโมเดลของ Object หรือว่าวัตถุที่เราต้องการจะ detect แล้วก็นับเนี่ยมันมีอยู่ในโมเดลของตัว YOLO หรือว่าตัวโมเดล AI ที่เราต้องการจะใช้หรือเปล่านะครับ สมมติว่าถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถไปแก้ไข แล้วก็เรียกใช้งานตัวโมเดลตัวนั้นเนี่ยมานับจำนวนวัตถุในภาพได้เลย แต่ในกรณีที่วัตถุของเราเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในโมเดลที่เขา train ไว้แล้วนะครับ เราก็สามารถ train ตัว Custom Model ขึ้นมา แล้วก็เอามาใช้งานกับตัว reCamera ได้เหมือนกัน อย่างในครั้งนี้ตัวสินค้าที่ผมจะนับเนี่ยก็คือตัว Remote Control นะครับ ซึ่งผมเข้าไปดูแล้วว่าตัว Remote Control เนี่ยมันมีอยู่ใน Object List ของตัว YOLO นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็แค่ไปเรียกใช้ตัวโมเดล YOLO ขึ้นมาเพื่อเอามานับตัว Remote ที่เห็นในภาพนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปแก้ไขในส่วนของ Flow ตัว Node-RED นะครับ เพิ่ม Option ในส่วนของการนับตัว Remote เข้าไปด้วย จากก่อนหน้านี้เนี่ยที่มันไม่มี แล้วก็แก้ไขในส่วนของหน้าเว็บไซต์ เพื่อให้แสดงผลการนับตัวรีโมทให้เรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยในส่วนของการไป control ตัว พี แอล ซี นะครับ สมมติว่าตัว พี แอล ซี ของเราเนี่ยถูกควบคุมด้วยตัว raspberrypi อยู่แล้วนะครับ เราก็เพียงแค่ใช้ตัว เอ็ม คิว ที ที Broker ในการเชื่อมต่อระหว่างตัว reCamera กับตัว raspberrypi ตัวหนึ่งนะครับ ให้มันสื่อสารกัน โดยเมื่อตัวกล้อง reCamera เนี่ยนับจำนวนวัตถุในภาพเนี่ยอย่างตัวรีโมทเนี่ยครบตามจำนวนที่ต้องการแล้วเนี่ยก็ทำการสั่งการตัว raspberrypi อีกตัวหนึ่งผ่านทาง เอ็ม คิว ที ที Broker นะครับ ให้ตัว raspberrypi เนี่ยไปสั่งการตัว พี แอล ซี อีกทีหนึ่งก็สามารถทำแบบนี้ได้ครับ เพียงเท่านี้นะครับ โปรเจกต์ของเราก็พร้อมจะใช้งานแล้วครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบการทำงานดูกันเลยครับ จากในคลิปจะเห็นนะครับว่าการทำงานของตัว Relay ที่ต่ออยู่กับตัว พี แอล ซี เนี่ยจะทำงานโดยขึ้นอยู่กับจำนวนรีโมทที่ถูก detect นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ reCamera ใช้งานดูไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับสำหรับในคลิปถัดไป เดี๋ยวเราจะมาลอง train ตัว Custom Model เอามารันบนตัว reCamera กัน ลองมาดูกันซิว่าวิธีการเนี่ยมันจะซับซ้อนหรือเปล่าสำหรับใครที่มีไอเดียหรือมีความคิดว่าจะเอาตัว reCamera ไปใช้งานยังไง ลองมาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยให้คำปรึกษา ลองดูซิว่าตัว reCamera เนี่ยจะตอบโจทย์ของเพื่อนๆหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครสนใจในตัว reCamera แล้วอยากทดลองซื้อไปใช้งาน ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ Website cytronthailand ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ